รู้จักกับ P30L ปืนพกกระบอกแรกของบาบายากา P30L เป็นปืนพกกึ่งอัตโนมัติที่ผลิตโดย Heckler & Koch บริษัทผลิตอาวุธปืนสัญชาติเยอรมัน P30L เป็นรุ่นขยายลำกล้องของ P30 มาตรฐาน ตัวปืนใช้เฟรมโพลิเมอร์ ซึ่งออกแบบมาสำหรับการใช้งานพลเรือน ตำรวจ และทหาร ปืนมีให้เลือก 2 ขนาด ได้แก่ 9 มม พาราเบลัม และ.40 S&W ความจุแมกกาซีนมาตรฐานสำหรับรุ่น 9 มม คือ 15 นัด และ.40 13 นัด ปืนทำงานบนระบบ short recoil delay blowback และระบบไกปืนแบบ LEM ที่ผสมผสาน double action และ single action ลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุจากปืนลั่นโดยไม่ได้ตั้งใจสำหรับการใช้งาน ปืนติดตั้งศูนย์เล็ง 3 dot ช่วยให้ได้เป้าหมายที่รวดเร็วและแม่นยำ มาพร้อมราง Picatinny ที่เสริมอยู่ใต้ลำกล้อง สามารถติดตั้งได้ทั้งไฟฉายทางยุทธวิธี และเลเซอร์ โดยปืนกระบอกแรกของ John Wick สนนราคาอยู่ที่ 946.49 ดอลลาร์ หรือราว 32,800 บาท